ลาบหัวปลีหมูสะดุ้ง เพราะเป็นหมูดิบนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ พริกแห้งนำไปคั่วไปตำนะคะ ก็หัวปลีสดแกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็มาหั่นซอยเป็นแว่นๆซอยเล็กๆค่ะ แล้วก็ข่าแก่นะคะ เอาไปคั่วไฟนะคะ พริกนี่คั่วแล้วนะคะพริกแห้งคั่ว แล้วก็หมูกับหัวปลีที่ขยำน้ำมะขามมาผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำมะขามด้วย ใส่น้ำมะขามลงไป แบบนี้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขยำเลยนะคะ ขยำบีบน้ำหัวปลีออกมานะคะ อ่า น้ำมะขามนะคะ จะทำให้หัวปลีไม่ดำนะคะ แล้วเราก็ต้องบีบน้ำ อ่า น้ำเกลือกับน้ำมะขามออกมานะคะ แล้วเราก็นำพริกแกงเผ็ดที่เราตำผสมข่าแก่นะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็นำน้ำที่เราบีบคั้นเมื่อกี้นะคะ มาใส่พริกแกงเผ็ดที่เราตำผสมข่าแก่ แล้วก็นำหมูกับหัวปลีที่เราอะขยำเมื่อกี้มาใส่ลงไป แล้วก็คลุกๆตอนที่ยังร้อนๆอยู่ เพื่อจะให้หมูอะมันสะดุ้งไฟให้มันสุกนะคะ แล้วก็ปรุงแบบทำลาบเลย ปรุงแบบทำลาบเลย